สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสองทุ่มเศษแปดพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสำหรับคลิปนี้ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ จะมาสรุปให้ฟังครับว่าการหักเงินฌกสอสมเดือนพฤศจิกายนที่จะหักวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ หักแตกต่างกันอย่างไรหรือหักเหมือนกันหักเท่ากันไหม สมาชิกฌกสอสมรายเก่ากับ ผู้สมัครรายใหม่ ชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครับ เมื่อวานนี้ครับเจ็ดพฤศจิกายนสมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยประชุมกรรมการแล้วครับแล้วก็สรุปผลการประชุมออกมาแล้ว ข้อมูลที่สำคัญสำคัญก็คือสมาชิกทั้งหมดณปัจจุบัน ทั้งอสมที่เป็นสมาชิกมาแต่ก่อนหน้านี้และคู่สมรสอสมที่สมัครใหม่อสมที่สมัครใหม่ เจ้าหน้าที่ที่สมัครใหม่ที่ถูกรับรองเป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วรวมกันทุกคนเขาเรียกว่าสมาชิกฌกสอสมด้วยกันทั้งนั้นรวมทั้งสิ้นขณะนี้ หนึ่งล้านสี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับ หาก หากมีสมาชิกเสียชีวิต สมาชิกหนึ่งคนเนี่ยหักไปช่วยห้าสิบสตางค์เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตหนึ่งคนหักคนละห้าสิบสตางค์ไปช่วยเนี่ยก็จะได้ถึง หนึ่งล้านสี่หมื่น สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด สตางค์ทายาทก็จะได้รับ ถึง ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ แต่สมาคมเขามีนโยบายว่าต่อไปนี่ถ้าสมาชิกมากขึ้นมากขึ้นนี่ มากกว่าล้านคนกว่านี้นี่ ถ้าเขาจะจ่ายเพียง ห้าแสน ให้กับทายาทโดยเอา ห้าแสน ตั้งไว้แล้วเอาจำนวนสมาชิกทั้งหมดไปหารเลยก็จะหักน้อยกว่า ห้าสิบ สตางค์ต่อการช่วยหนึ่งรายนะครับแต่ว่างวด สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยยังจะหัก ห้าสิบ สตางค์ต่อรายอยู่เพราะว่าเขาบอกว่า สมาชิกเสียชีวิตไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นทายาทรอบนี้ อสมเสียชีวิตรอบนี้รอบหักเงินไปช่วยเดือนพฤศจิกายนนี่ยังจะหักรายละห้าสิบสตางค์ต่อ หักไปช่วยรายละห้าสิบสตางค์อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทายาทจะได้รับสูงสุดถึง ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทห้าสิบสตางค์นะครับสำหรับรอบพฤศจิกายนนี้เพราะยังหักห้าสิบสตางค์อยู่นะครับ ก็ หนึ่งถึงสามสิบตุลาคมที่ผ่านมาก็มี เสียชีวิตห้าร้อยสามสิบเจ็ดรายทายาททั้งห้าร้อยสามสิบเจ็ดรายนี้จะได้ ห้าแสนสองหมื่น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทห้าสิบสตางค์นะครับส่วนสมาชิกทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่จะโดนหักวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับสองร้อยหกสิบแปด บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ โดยสองร้อยหกสิบแปด บาทห้าสิบ สตางค์นี้ อสมที่เป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้ว โดนหักสองร้อยหกสิบแปด บาทห้าสิบ สตางค์แน่นอนครับ ส่วนคนที่เป็นสมาชิกเก่าอยู่แล้วแต่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆด้วยก็หักอันที่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆด้วยก็จะหักมากกว่าสองร้อยหกสิบแปด บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ส่วนอสมที่สมัครใหม่ คู่สมรสอสมที่สมัครใหม่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านสาธารณสุขชุมชนที่สมัครใหม่ โดยผู้ส่งใบสมัคร หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน หกห้า นั้น ก็จะโดนหักวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เหมือนกันครับเพราะเป็นสมาชิกและคุ้มครองแล้วนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้กลุ่มที่สมัครใหม่ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้นะครับใบสมัคร ใบสมัครถึงสมาคม หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนนี้เขาก็หักค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีไปแล้วเมื่อ สิบสอง ตุลาและ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ ก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยไปแล้วแต่เริ่มคุ้มครอง สาม พฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าเขารับรองเป็นสมาชิก สี่ ตุลาเริ่มคุ้มครอง สามสิบ พ้น สามสิบ วันนับจากวันที่ สี่ ตุลา พ้น สามสิบ วันนับจากวันรับรองนี่ วันที่พ้น สามสิบ วันวันแรกก็คือ สาม พฤศจิกา สาม พฤศจิกาเป็นต้นมาก็เริ่มคุ้มครองแล้วนะครับกลุ่มสมัครใหม่นี่ เพราะฉะนั้นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนก็จะหักช่วยเพื่อนงวดแรก หัก สองร้อยหกสิบแปด บาทเท่ากันทุกคนกับสมาชิกเก่าเพราะเป็นสมาชิกเหมือนกันนะครับ และหากเป็นอะไรไปเสียชีวิตไปก็จะได้รับเท่ากัน เหมือนกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นอสมเก่าอสมที่สมัครใหม่ นะครับ คู่สมรสอสมที่สมัครใหม่เจ้าหน้าที่ที่สมัครเสียชีวิตไปก็ได้เงินเท่ากัน เวลาช่วยเพื่อนก็ช่วยเท่ากันนะครับ เอาละครับคู่สมรสอสมและเจ้าหน้าที่นะครับก็ฝากเงินเข้าบัญชีธนาคารให้สมาคมหักได้ ฝากให้มากกว่าสองร้อยหกสิบแปดบาทเข้าไว้นะครับสองร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ไว้ โดยเขาจะหักวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับส่วนอสมไม่ต้องฝากเพราะว่าอสมจะรับค่าบริการวันที่สิบห้าแล้วจึงจะหักนะครับ เข้าใจนะครับส่วนผู้สมัครรายใหม่รายใดที่สมัคร หนึ่งถึงสามสิบ กันยายนที่ยังหักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีไม่ได้ ให้เอาเงินเข้า ก็เอาสองร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์บวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทด้วย ก็จะเป็นสัก สี่ร้อยไว้นะครับ จึงจะพอหักทั้งสองส่วนนะครับส่วนใครโดนหักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทไปแล้วก็เอาเข้าไว้ให้มากกว่าสองร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นอกจากนั้นยังให้มีเงินเหลือในบัญชีสักร้อยสองร้อยไว้เพื่อให้บัญชีเดินสะพัดตลอดและหักได้ตลอดนะครับถ้าบัญชีโดนปิดโดนล็อกมันจะหักไม่ได้มันจะมีปัญหาเรื่องค้างจ่ายนะครับก็ดูแลตรงนั้นด้วยนะครับ ทีนี้ผู้สมัครรายใหม่ก็มีอีกกลุ่ม นะครับไปดูครับ ผู้สมัครเป็นสมาชิกรายใหม่ครับก็คืออสมที่สมัครใหม่ในช่วง หนึ่งถึงสามสิบ ตุลาคม หกห้า คำว่า หนึ่งถึงสามสิบ ตุลาคม หกห้า คือใบสมัครถึงสมาคมนะครับ แล้วคู่สมรสที่สมัครใหม่ ใบสมัครถึงสมาคม หนึ่งถึงสามสิบ ตุลาคม หกห้า เจ้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านสาธารณสุขชุมชนในหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ส่งใบสมัครถึงสมาคม หนึ่งถึงสามสิบ ตุลาคม หกห้า กลุ่มนี้เขาเรียกว่าผู้สมัครใหม่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ก็จะหักหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทครับเป็นค่าสมัครร้อยค่าบำรุงรายปียี่สิบห้านะครับเอาเงินเข้าบัญชีด้วยนะครับ ส่วนอสมกับเจ้าที่ ส่วนเจ้าหน้าที่และคู่สมรสอสมส่วนอสมไม่ต้องเพราะว่าวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี่ รับค่าบริการก็จะหักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วนคู่สมรสกับเจ้าหน้าที่ต้องเอาเงินเข้า ไว้ ให้มากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไว้นะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ สมาคมรับรองเป็นสมาชิกแล้วเมื่อเจ็ดพฤศจิกายนนะครับแต่รับรองเป็นสมาชิกแล้วยังไม่คุ้มครองนะครับ เพราะว่าหลักการคุ้มครองก็คือพ้นสามสิบวันนับจากวันที่เจ็ดพฤศจิกายนไปวันที่พ้นสามสิบวันวันแรกก็คือเจ็ดธันวาคมหกห้า เจ็ดธันวาคมหกห้าเป็นต้นไปจะเริ่มคุ้มครองนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่สิบห้าเขาจึงยังไม่หักเงินช่วยงวดแรกสองร้อยหกสิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เขาไม่ได้หักเขาหักเฉพาะค่าบำรุงรายปีและค่าสมัครหนึ่งร้อยนะครับก็รวมเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหักตัวนี้ก่อน ส่วนผ่านการคุ้มครองแล้วเจ็ดธันวาคมนน งวดแรกสิบห้าธันวาคมเขาจึงจะหัก ส่วนงวดแรกสิบห้าธันวาคมจะโดนหักเท่าไหร่ก็มารอฟังข่าวที่ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ก็จะนำมาเล่าแบบนี้แหละครับ ให้ฟังทุกเดือนทุกเดือนไปก็จะได้เอาเงินเข้าก่อนวันที่สิบห้า ว่าจะเอาเข้าเท่าไหร่จึงจะพอหักนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ก็สรุป ให้ทราบตามที่กล่าวมานี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมที่เป็นอสมอสสและคู่สมรสอสมพอสมควรครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปและวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ